โยจายังอาตกิรมัฏฐานุโยโคทุโขอนาริโยอนาถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกตมาจัสสะภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโกเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวาตติอิทังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิขังนรปฏิตังปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตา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 ตราภินันทิเนสยติทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏินิสังโคมุตติอนาลโยอิทังโขปนาภิกขเวทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคเสย
มีรายชื่อเจ้าภาพถวายของยัง
ติ ทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัม
มากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุ
สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอนันุ
สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชา
อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกข เวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจัก
นี่คือสัญญาพรนารายณ์
ขุงอุต ปา ทิญาณัง
มาร่วมงานพิธีเททองหล่อพระนอนตาหวานวัดบางจาก
ทิวิชาอุตปาทิอาโล
สิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โก อุตปาทิตังโขปนิตังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิตังทุกขสมุ